พรานปีศาจ ตอนที่สาม ฉันนี่แหละ หนึ่งในเจ้าป่า เสียงพูดคุยสนทนากันของเหล่าพรานเงียบหายไปครู่ใหญ่แล้ว ด้วยพื้นที่ที่พักค้างอ้างแรมกันอยู่นั้นหาใช่ป่าอันตราย เสือสางมิเคยกลายกล้ำ ซ้ำวิสัยพรานเป็นประเภทนอนง่ายตื่นง่ายอยู่แล้ว ฉะนั้นเวรยามจึงไม่จำเป็นต้องมี ต่อให้เป็นชะมดตด หรือเม่นสะดุ้งใบกล้วย พรานที่หลับไหลหลับลึกก็สามารถลืมตาโพลงลุกขึ้นพร้อมสติอันมั่นคงและปืนประจำกายที่พร้อมรบในทันที ทว่าไอ้ความมั่นใจเกินไป อารมณ์หลงระเริงเลินเล่อและถือดีว่าพวกตนเป็นพรานมือฉมังเก่งกาจนี่เองที่เป็นหนทางสู่ความตายในเวลาต่อมา ไก่ กองไก่ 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 นั่นน่ะนั่นเสียงนั่นพวกมันมาอีกแล้วพรานลุกแล้วตื่นกันเร็วไอ้พวกกองกอยนั่นมันมากันแล้วรีบขึ้นมาบนต้นไม้ก่อนเร็วพวกมันขึ้นมาไม่ได้ หืมเอะอะบ้าบออะไรล่ะพระหมอเทวดาเสียงอะไรพวกมันอะไรฉันไม่เห็นได้ยินอะไรสักอย่าง นั่นน่ะสิพวกเราเป็นพรานป่ารอบกายผิดแปลกไปเพียงนิดเดียวทำไมพวกฉันจะไม่รู้ตัว จะบ้าจะบอก็เชิญเป็นอยู่คนเดียวเถอะแล้วก็นะช่วยบ้าเงียบๆด้วยล่ะพวกฉันต้องการพักผ่อน สองคนในกลุ่มพรานเอ็ดกลับทำเสียงรำคาญใจเมื่อหมอมองร้องบอกแบบนั้น ในใจของหมอหนุ่มชาวพม่าสุดจะหาคำตอบใดมาด่าในความโง่แล้วยังอวดดี จะลงไปช่วยก็จนปัญญาเพราะแต่เด็กจนหนุ่มตนเองทำเพียงรักษาผู้ไข้ให้หายไม่เคยจับมีดจับปืนสักครั้ง ไม่ต้องถามถึงว่าจะยิงสู้กับปีศาจหรือทำร้ายสัตว์ใหญ่ใดๆไก่แค่ไก่ก็ยังไม่เคยเชือดให้เลือดเปื้อนมือ เห็นทีครั้งนี้ก็คงจะไม่ต่างจากครั้งก่อนๆ หมอมองคงได้แต่มองดูพรานข้างล่างตายกลายเป็นก้อนเลือดและเศษกระดูกอย่างที่ผ่านมา สุดจะหาทางเลี่ยง เสียงก๋อยๆของปีศาจร้ายใกล้เข้ามาเรื่อยๆแต่เหตุใดกันกลุ่มพรานด้านล่างจึงไม่ได้ยินและอีกอย่างที่หมอมองสงสัยสุดปัญญาจะหาคำตอบได้ก็คือ กองกอยฝูงนั้นมันตามจองล้างจองผลาญตนและคนอื่นๆจากบ้านเกิดเมืองนอนจนถึงนี่ด้วยเหตุอันใดกัน พวกตนและหมู่บ้านไปทำอะไรให้มันถึงกระทำปานเคียดแค้นกันมาแต่ชาติปางไหน ไล่ฆ่าไล่กินกะให้หมดสิ้นทั้งโคตรเหง้าเช่นนี้ จังหวะที่หมอมองนั่งกอดลำต้นอยู่บนคาคบรอดูความตายอันจะเกิดขึ้นในอีกไม่อึดใจอยู่นั้น หนึ่งในพรานกลุ่มข้างล่างซึ่งดูเด็กกว่าและน่าจะเป็นเพียงลูกไล่ไม่ก็พรานฝึกหัดเกิดสะดุ้งตัวเด้งพรวดลุกนั่งหันรีหันขวางหน้าตาเลิกลักชั่วประเดี๋ยวก็ทำท่าเงี่ยหูปานกำลังรับฟังอะไรบางอย่าง ครั้นแล้วก็เบิกตากว้างไล่สะกิดคนนั้นคนนี้แต่กลับโดนไล่โดนด่าขณะเดียวกันก็หันซ้ายหันขวาหน้าตื่นซีดเผือดเข้าเรื่อยๆสุดท้ายก็คว้าปืนสะพายย่ามปีนขึ้นนั่งบนคาคบฝั่งตรงข้ามกับหมอมองบอกเสียงตื่นสั่นพร่าฉัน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 ได้ยินแล้วเสียงนั่นเสียงนั่นเสียงประหลาดนั่นกองกอยที่ว่าใช่ไหม พวกมันพวกมันจริงๆใช่ไหม นั่นแหละไม่ผิดแน่ฉันเห็นมากับตาทั้งพวกมันและสิ่งที่มันกระทำกับคนอย่างพวกเราเพื่อนของฉันตายจนสิ้นตายอนาถถูกมันฉีกถึงดึงร่างเป็นชิ้นๆหมู่บ้านฉันก็ร้างผู้คนตายอนาถไม่ต่างกัน ดูเถิดพ่อพรานดูเถิดหากพรานด้านล่างไม่เร่งขึ้นมาบนนี้เสียโดยเร็วพวกนั้นเองก็จะไม่ต่างกัน เป็นดั่งคำหมอหมองว่าไว้ไม่ผิดเพี้ยน ครู่เดียวเท่านั้น ป่ารอบด้านอื้ออึงไปด้วยเสียงเดินย่ำและเสียงร้องอันเป็นอัตลักษณ์ประจำตัวของปีศาจกองกอยที่ว่า และนั่นเองก็เป็นสัญญาณให้พรานทั้งหลายสะดุ้งตื่นหน้าตาเลิกลักปานว่าเพิ่งจะมาได้ยินเอาประเดี๋ยวนั้น ต่างคนต่างฉวยเอาปืนประจำกายสายปากกระบอกเล็งไปรอบทิศแสงสว่างจากไฟในกองสาดส่องให้เห็นเพียงลานโล่งไม่ก็สุมทุมพุ่มไม้เท่านั้นอะไรวะนั่นมันเสียงอะไรสัตว์ป่าตัวไหนที่มีเสียงแบบนั้น และไอเสียงอึกทึกคึกโครมปานว่ามากันเป็นร้อยเป็นสิบข้างหรือหรือว่าจะเป็นอีเห็น อีเห็นบ้านโคตรเง่ามึงร้องแบบนี้หรือวะก็แล้วมันเป็นตัวอะไรได้ละวะเสียงของสัตว์หากินกลางคืนกูก็ได้ยินมานักต่อนนักจำได้ขึ้นใจแต่ไอเสียงแบบนี้น่ะไม่เหมือนตัวไหนๆเลยเว้ย พรานผู้เก่งกล้าด้านล่างเริ่มถึงการกระสับกระส่ายความเก่งกล้าตามปากว่าเมื่อตอนค่ำหายไปจนหมดสิ้น ยิ่งนานเข้าบรรยากาศยิ่งอย่าเยือกเย็น หนาวจัดจนความร้อนจากกองไฟใหญ่ไม่สามารถสร้างความอบอุ่นให้ได้ ซ้ำเสียงอื้ออึงที่ว่ายังดังขึ้นเรื่อยๆมันเป็นสัญญาณว่าสัตว์อะไรก็ตามกำลังล้อมกรอบตีวงแคบเข้า และทางรอดของเหล่าพรานทั้งหลายคือยืนหยัดยิงสู้กับมันไม่ก็ปีนป่ายขึ้นมาอยู่กับหมอมองและพรานฝึกหัดหน้าใหม่บนคาคบที่สูงจากพื้นเท่านั้น ด้วยวิสัยพรานสัตว์หน้าไหนชนิดใดก็ตามที่บังอาจโผล่มาเข้าทางปืนขอแค่ใจกล้าและยิงเข้าจุดตายได้อย่างแม่นยำไม่มีทางที่จะสยบไม่ได้ทว่าเมื่อได้เห็นกับตาเท่านั้นว่าเจ้าของเสียงร้องเป็นตัวอะไรหลายคนถึงกับมืออ่อนตีนอ่อนปืนประจำกายหลุดร่วงเจ้าของเองก็ทรุดลงนั่งกับพื้นสิ้นท่า อ้าปากค้างดวงตาเบิกโพลง ไม่แปลกที่จะพากันตะลึงงันหวั่นใจเพราะครั้งแรกที่หมอหม่องเห็นอาการก็ไม่ต่างกัน เพียงแต่เวลานี้ต้องเรียกให้พรานด้านล่างได้สติหาทางปีนขึ้นมาข้างบนให้เร็วที่สุดขึ้นมาเร็วมันปีนต้นไม้ไม่ได้ฉันหนีรอดมาได้ตอนนี้ก็ด้วยวิธีนี้พวกมันไม่ใช่สัตว์พวกมันดุร้ายมาเร็วเข้าพรานปีนขึ้นมา ช้าไปสำหรับคำเตือนหนึ่งในฝูงกองกอยเปิดฤกษ์ด้วยการกระโจนเพียงครั้งเดียว พาตัวเองลอยขนานกับพื้นพุ่งชนพรานผู้ยืนล้ำกว่าคนอื่นๆในท่าสองแขนโอบ พอล้มตัวลงได้ตัวอื่นๆต่างปรุ่มรุมเข้ามาฉีกถึงเอาอวัยวะไปกินด้วยความหิวกระหาย พรานคนอื่นๆเห็นเช่นนั้นจึงเพิ่งหลุดจากภวังค์หันปากกระบอกปืนเล็งใส่ฝูงกองกอย ยังไม่ทันได้ยิงก็เสร็จมันไปอีกหนึ่งราย เสียงหวีดร้องด้วยความเจ็บปวดบาดกลัวสิ้นลายพรานช่างฟังดูแล้วน่าเวทนายิ่งนัก เปรี้ยง ที่สุดเสียงปืนนัดแรกก็แผดก้องขึ้น กองกอยตัวหนึ่งรับเอาไปเต็มๆจนกระเด็นหวือหลุดจากกรอบความสว่างและร่วงแผลลงไกลออกไปไม่มากนัก ทว่าพรานผู้เหนี่ยวไกก็ทำได้แค่นั้น จัดการหนึ่งตัวได้อีกหลายตัวก็พากันกรูเข้ามาแล้วเขาก็กลายเป็นอาหารของพวกมันไป ต่อมาและต่อต่อมาก็เช่นเดิมพรานยิงได้หนึ่งตัวก็ถูกรุมถึงรุมกิน เวลาเพียงไม่นานพรานด้านล่างก็ถูกจัดการไปแล้วเกินครึ่ง เหลือเพียงสองคนที่กึ่งยิงกึ่งร่นถอยเข้าหาโคนไม้ ได้จังหวะก็หันหลังปีนขึ้นด้วยความรวดเร็วทว่ามันก็ยังช้าไปอยู่ดี หากในสนามรบหันหลังให้ศัตรูเมื่อใดก็เป็นอันตายเมื่อนั้น สถานการณ์ยามนี้ก็ไม่ต่างกัน พรานทั้งคู่ถูกกระชากลงจากลำต้นที่ปีนขึ้นมาได้เพียงเมตรเศษแล้วลากเอาไปกินต่อหน้าต่อตาหมอมองและพรานหน้าใหม่โดยทั้งคู่ไม่อาจช่วยเหลืออันใดได้แม้แต่น้อย นอกจากร้องตะโกนจนเส้นเสียงเจียนพัง สุดท้ายด้านล่างก็ไม่เหลือมนุษย์เป็นๆเลยสักคนเดียว พวกกองกอยยังไม่มีทีท่าว่าจะอิ่มเอมกับอาหารสดใหม่หลายคนที่เพิ่งสวาปามเข้าไป มันส่งเสียงน่าสยองและเคลื่อนที่เข้ามาล้อมต้นไม้ไว้อีกครั้ง และก็เป็นอีกครั้งที่หลายตัวพยายามปีนขึ้นมาแต่ไม่สำเร็จ ไม่ต้องกลัวไปพราน เราอยู่บนที่สูงสูงพอปลอดภัยเช้าเมื่อไหร่ค่อยลงไปกัน ไม่มีเสียงตอบรับใดๆจากพรานใหม่คนละฝั่งคาคบ พร้อมกันนั้นจู่ๆกองกอยทั้งหลายพากันเงียบเสียงหยุดกิริยาปานลิงปานข้างกำลังคลั่ง พวกมันจ้องเขม็งมองขึ้นมาทำอยู่แค่นั้นไม่มีอย่างอื่นหมอมองเกิดอาการงงงวยกับการกระทำของพวกมันมองดูพรานหน้าใหม่ก็เห็นแสดงอาการเหม่อลอยดังคนต้องมนนั่งโงนเงนมือสองข้างปล่อยจากลำต้น น่ากลัวจะพลัดลงไปในวินาทีใดวินาทีหนึ่งเสียให้ได้ และเมื่อหมอมองมองลงไปเบื้องล่างก็พลันใจหายวาบในหมู่ผีกองกอยกลับมีเพื่อนหมอของเขาที่ตายไปแล้วยืนรวมอยู่ด้วยซ้ำยังกวักมือเรียกให้ลงไปหา ฉับพลันนั่นเองภาพตรงหน้าเริ่มพลาเลือนทว่าหมอมองเกิดได้สติก่อนสะบัดศีรษะไปมากัดริมฝีปากไล่ความมึนงงเอาความเจ็บเข้าว่าจนเลือดซิบ และการกระทำนั้นยังช่วยชีวิตพรานหน้าใหม่เอาไว้ด้วยเพราะเขาเริ่มปีนลงไปหาพวกมันง่ายๆหมอมองเอี่ยวตัว คว้าคอเสื้อพรานหนุ่มผู้นั้นไว้มืออีกข้างหนึ่งก็เหนี่ยวกิ่งไม้กันไม่ให้ร่วงลงไปทั้งคู่ใช้ท้องแขนดันหลังศีรษะจนหน้าผากพรานผู้นั้นกระแทกกับต้นไม้เสียงดังสนั่นนั่นเองเขาจึงได้สติตาลีตาเหลือกปีนกลับขึ้นมาโดยไว พร้อมกันนั้นก็บ่นพึมพำชิบหายอีเห็นสะกดไก่เกือบไปแล้วไม่ละกู เมื่อเห็นว่าเหยื่ออีกสองคนไม่ยอมหลงกลง่ายๆแทนที่ฝูงกองกอยทั้งหลายจะละความพยายามและล่าถอยไปดังครั้งก่อนเพราะยามนั้นใกล้รุ่งเข้าทุกที ทว่าครั้งนี้กลับต่างออกไปมันยังคงยืนจ้องล้อมรอบต้นไม้ทำราวกับว่าต่อให้แสงตะวันฉายมากูก็ไม่กลัว ความหวังที่หมอหม่องเคยมีและบอกแก่พรานหน้าใหม่ว่าดวงตะวันจะช่วยได้ เริ่มริบหรี่ลงเป็นลำดับ สาธุเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าท่า สางพญาขอให้มาช่วยลูกช้างด้วยเถิด ขาดคำพรานหนุ่มเสียงอื้ออึงของลมพายุเกิดพัดโหมลู่เอายอดไม้ดังสู้ซ่าครู่เดียวเท่านั้นกองกอยทั้งหลายหันไปมองยังทิศทางที่ลมพัดมาปรากฏร่างฤาษีชรายืนสงบนิ่งหน้าตาทะมึงทึงฤาษีตนที่ว่าชี้ไม้เท้ามายังพวกมันและดูเหมือนจะได้ผลเสียด้วยเพราะเหล่ากองกอยมีอาการหวั่นเกรงไม่น้อยตั้งท่าจะขยับเขยื้อนเคลื่อนกายหนีไปจากตรงนั้น หากไม่ใช่ว่ามีอีกร่างปรากฏขึ้นเสียก่อน มันเป็นคนตัวสูงร่วมสองสามเมตรสวมผ้าคลุมขาดขาดสีดำปกปิดร่างกายตั้งแต่หัวจดเท้า ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าอยู่ฝ่ายเดียวกับเหล่ากองกอยนั่นแน่ๆและคงมีฤทธามหาศาลกล้าแกร่งกว่าฤาษีอย่างไม่ต้องสงสัยเพราะเพียงมันสะบัดมือเหี่ยวย่นดำคล้ำหนังติดกระดูกครั้งเดียว ฤาษีตนที่ว่าพลันละลายหายไปปานม่านหมอกฝูงกองกอยกลับมาระริกระรีอีกครั้ง
ต่อแต่นี้พื้นป่านี้เป็นของข้า
เสียงก้องกังวานสะท้อนสถานเข้าไปในหัวอกหัวใจยังผลให้ทั้งหมอหม่องและพรานหนุ่มหน้าใหม่เกินจะอดกลั้นความกลัวที่พร้อมจะเอ่อล้นออกมานอกอกเอาไว้ได้สติทั้งคู่ดับวูบลงในวินาทีต่อมานั่นเองทั้งคู่มาตื่นเอาตอนตะวันสายโด่งพบว่าตนเองไม่เป็นอันตรายใดๆนอกจากอาการบอบช้ำเนื่องจากตกต้นไม้เมื่อคืน พวกเขาไม่ได้ถูกกินแต่พรานคนอื่นๆไม่ได้เป็นเช่นนั้นเพราะทั่วทั้งลานย่อมๆเต็มไปด้วยกองเลือดและเศษเนื้อตั้งสติได้ก็เร่งฝีเท้ากลับเข้าหมู่บ้าน แจ้งข่าวแก่พ่อบ้านแล้วพากันมาอาศัยอยู่ที่วัดพรานหนุ่มคนนั้นกลายเป็นบ้าใบ้รางทีได้สติสนทนากันรู้เรื่องรางทีเพื่อพบถึงเหตุการณ์ในค่ำคืนสยองที่ตนพบเห็นมากับตา เรื่องมันเป็นแบบนี้ละจ้ะ หมอมองกล่าวปิดฉากละครสยองลงเพียงเท่านั้น แล้วครอบครัวของพรานพวกนั้นล่ะครับหลวงพ่อ ตัวผัวตัวลูกชายตายทำไมบ้านถึงร้างแบบนั้น แล้วทำไม ต้อง เด็กๆต้องเอามาทิ้งให้บวชเป็นเณรอยู่ที่วัดแบบนี้ เรื่องนี้นะฉันเองก็สุดปัญญาจะหาคำตอบได้เหมือนกันล่ะคุณโยมชม ถัดจากวันที่รู้ข่าวไม่นาน อยู่ดีๆพ่อเณรทั้งหลายก็กลายเป็นเด็กกำพร้าคนอื่นในครอบครัวหายไปจนหมดทิ้งให้พวกเขาอยู่เหย้าเฝ้าเรือนโดยไม่บอกกล่าวอันใด ฉันเกรงจะกลายเป็นปัญหาไม่ก็พากันอดตายเพราะมีแต่เด็กๆจึงรับเป็นธุระเลี้ยงให้ ที่เป็นเด็กชายก็เอามาบวชเรียนเสียส่วนที่เป็นเด็กหญิงทางผู้ใหญ่เขาก็ขอร้องให้คนในหมู่บ้านช่วยกันเลี้ยงเอาบุญ นิ่งเงียบอยู่นานหลังจากพรานชุ่มได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ถึงกับคิดหนักขณะเดียวกันก็ถึงบางอ้อเป็นเช่นนี้เองเล่าบรรยากาศของผืนป่าจึงได้เปลี่ยนไป เป็นเช่นนี้เองเล่าผีโป่งธรรมดาจึงสามารถแปลงกายเป็นสางพญาเจ้าป่าเจ้าเขาหลอกให้ทั้งพรานและชาวบ้านเชื่อและกลัวจนหัวหด เป็นเช่นนี้เองเล่าสางพญาที่ชาวบ้านนับถือจึงมาเล่นงานไอ้จ่อยเด็กน้อยผู้ไร้เดียงสาจนตายอนาถ ผิดแผกจากพฤติการเดิมที่เคยเป็นมา และเป็นเช่นนี้เองแล้ว พรานและครอบครัวหลายรายจึงหายตัวไปส่วนบรรดาลูกชายก็กลายมาเป็นสามเณรอยู่ที่นี่ ว่าแต่โยมเถอะ ว่าจะถามตั้งแต่งานศพเจ้าจ่อยมันแล้ว ตอนไปที่นั่นเห็นว่าจัดการเรียบร้อยจัดการอะไรหรือ พรานชุ่มนิ่งไปครู่สบตาสมภารชราเจ้าวัดตอบตามจริง ก็ไอ้สางพญาตัวปลอมนั่นแหละครับ ความจริงน่ะมันเป็นเพียงผีโป่งธรรมดาแต่ฤทธามันออกจะมากเสียหน่อย กระผมก็สงสัยอยู่ตั้งแต่คราวนั้นว่า ทำไมกันเจ้าที่เดิมจึงปล่อยให้มันเหิมเกริมถึงเพียงนี้ และเจ้าตัวน่ะหายไปไหน เวลานี้ผมรู้แล้วล่ะขอรับ แบบนี้แล้วโยมพอจะมีวิธีจัดการมันได้ไหมเรา แม้การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจะเป็นบาป แต่การต้องมาเห็นชาวบ้านที่นี่ต้องทนทุกข์เพราะทำมาหากินไม่ได้ฉันเองก็ร้อนใจไม่แพ้กัน ก็ต้องลองดูเท่านั้นแหละครับหลวงพ่อ ยังไงเสียกระผมเองก็เป็นหนึ่งในเจ้าป่าเจ้าเขาคงทิ้งไว้แบบนี้ไม่ได้ พื้นป่าแห่งนี้เป็นแหล่งทำมาหากินของชาวบ้านสางมาตั้งแต่เดิม จู่ๆจะมาปล่อยให้ปีศาจที่ไหนยึดเอาไปเป็นของตัวเองหน้าตาเฉยก็กระไรอยู่ อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้ผีกองกอยที่ว่านะหน้าตามันเป็นยังไงแล้วมันจะมีฤทธิ์เดชมากมายขนาดไหน ฉันว่าที่พรานต้องกังวลไม่ใช่ไอ้ฝูงกองกอยนั่นหรอกจ้ะแต่เป็นนายมันต่างหากฉันพอจะรู้เบื้องหลังและความเก่งกาจของพรานมาบ้าง หลวงตาท่านเล่าให้ฟังแต่อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะจ๊ะ พรานจะไหวหรือ ขนาดสางพญาที่ว่าเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเฝ้าไร่เฝ้าไพรก็ยังโดนตะเพิดหนีหายเพียงการสะบัดมือเพียงครั้งเดียว แล้วพรานเป็นแค่คนแค่มนุษย์ต่อให้มีอาคมแก่กล้าแค่ไหนฉันก็ยังอดห่วงไม่ได้ หมอหม่องว่าตามจริงพรานชุ่มแลสบตามุมปากยกยิ้มแสดงว่าหลวงพ่อท่านเล่าให้เองฟังไม่หมด และเองก็ฟังที่ฉันพูดไม่เข้าใจละสิพ่อหมอ ฉันบอกแล้วไม่ใช่หรือ ว่าฉันก็เป็นหนึ่งในเจ้าป่าเจ้าเขานะ คำตอบชวนปวดเสียนเวียนกบาลของพรานชุ่มอีกทั้งรอยยิ้มที่แลดูมั่นอกมั่นใจนั้นหาได้ทำให้หมอมองคลายข้อสงสัยหรือหายวิตกได้เลยแม้แต่น้อย จังหวะนั้นเองเหล่าสามเณรกำพร้าเดินหน้าเศร้าเข้ามาหาทั้งสาม พรานชุ่มไม่ต้องไต่ถามความอันใดก็เข้าใจได้หันไปบอกด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม ไม่ต้องห่วงนะเณรพรานชุ่มคนนี้จะจัดการให้ พรานพรานจะพาพ่อแม่ฉันกลับมาได้ใช่ไหมจ๊ะ หนึ่งในสามเณรเอ่ยถามเสียงเศร้าทว่าเจือไปด้วยความหวัง ฉันฝันว่า พ่อหลงป่ากลับบ้านไม่ถูกแม่และคนอื่นๆไม่ได้ทิ้งเราไปไหน พวกนั้นตามไปช่วยพ่อแต่ก็พากันหลงอีกพรานจะพาพวกเขากลับมาได้จริงๆใช่ไหมจ๊ะ พ่อฉันเคยบอกว่าพรานเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาในร่างคน หากมีเรื่องเดือดร้อนอันใดเกินความสามารถพรานช่วยได้ทุกอย่าง ครั้งนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมจ๊ะพรานพรานช่วยได้ใช่ไหม พรานชุ่มมีอันสะอึกจุกอกขึ้นมาทันทีทันใด นี่พ่อน้อยทั้งหลายยังไม่รู้ความจริงเรื่องการตายของพ่อตนหรอกหรือ ยิ่งเห็นยิ่งสังเวชยิ่งมองเข้าไปในตายิ่งเวทนาจับจิต จอมพรานที่ใครๆต่างก็เรียกว่าเจ้าป่าเจ้าเขาไม่ตอบเพียงแต่ยิ้มให้เท่านั้น อ้าวอ้าวอ้าวอย่าเพิ่งมากวนผู้ใหญ่เขาจะคุยกัน เณรเชาพาคนอื่นไปถูศาลาเสียเถอะนะฝุ่นจับหนาเป็นนิ้วญาติโยมจะว่าเอาได้ หลวงตามีชิงตัดบทเณรน้อยผู้ตั้งกระทู้พยักหน้ารับเศร้าๆก่อนพากันเดินจากไป แต่ยังไม่ไหวหันกลับมามองเป็นระยะพร้อมส่งสายตาตั้งกระทู้ความหวังไม่ต้องเอ่ยเป็นคำพูดพรานชุ่มก็รู้อยู่แก่ใจถึงในของสายตาเหล่านั้น นี่ไม่มีใครบอกพวกเขาหรือขอรับหลวงพ่อ มีฉันเองนี่แหละที่เป็นคนบอก เล่าทุกอย่างที่รู้มาให้ฟังโดยไม่ปิดบัง แต่เณรเหล่านั้นกลับเถียงคอเป็นเอ็นว่าพ่อของตัวเองยังไม่ตายยังเห็นในความฝัน ทุกคืนว่ากำลังหาทางออกจากป่าฉันก็สุดปัญญาจะค้านจะแก้แล้วเหมือนกัน หลวงตามีว่าพลางถอนใจ โธ่ทั้งแล้วไอ้แบบนี้ผมไม่กลายเป็นคนปลดดอกหรือขอรับหากพาพ่อของพวกเณรกลับมาไม่ได้ เรื่องนั้นน่ะคอยว่ากันทีหลังเถอะโยมมันเป็นอนาคตก็เอาไว้แก้กันเมื่อถึงเวลา ตอนนี้เอาเรื่องตรงหน้าให้มันเสร็จๆไปทีละเรื่องก่อน ตกลงโยมจะกลับเข้าไปอีกใช่ไหม ขอรับพรานชุ่มตอบเสียงดังฟังชัด มันเป็นหน้าที่ของกระผมอยู่แล้ว คล้อยหลังพรานชุ่มลากลับไปไม่นานหมอมองหมอหนุ่มชาวพม่าซึ่งนั่งขบคิดถึงคำพูดบางประการที่ได้ยินตั้งแต่ครั้งแรกเมื่อมาอยู่ที่นี่ ได้ยินบ่อยจนเรียกว่าชินหูแต่ยังค้นหาคำตอบที่ลงตัวไม่ได้ พรานชุ่มเป็นหนึ่งในเจ้าป่าเจ้าเขา มันจะเป็นเช่นนั้นได้ยังไง ในเมื่อเจ้าตัวเป็นคนมีเนื้อหนังมังสาหายใจร่วมกับคนอื่นๆไอ้เจ้าป่าเจ้าเขาที่ว่าน่ะมันเป็นตำแหน่งที่ยกให้ผีป่าผู้ปกครองพนาไพรไม่ใช่หรือ เช่นนั้นแล้วเหตุใดกันพรานผู้นี้จึงได้รับการยกย่องแบบเดียวกันแบบนั้นด้วย หลวงตาครับที่ว่าพรานชุ่มนะครับเป็นเจ้าป่านี่ยังไงกันหรือครับเขาไม่ใช่คนหรือว่ายังไง ท้ายประโยคคำถามเป็นไปในทางประชดกึ่งขบขันเสียมากกว่าก็ทำนองนั่นแหละโยมหมอโยมชุ่มนะเขาเป็นคนเพียงครึ่งส่วนอีกครึ่งนะไม่ใช่ ภูมิหลังจะเป็นยังไงโยมหมอก็ไปถามเอากับเจ้าตัวดีกว่า ถ้ามันเป็นเรื่องที่เล่าได้โยมชุ่มเขาก็เล่าให้ฟังเอง แต่ฉันขอเตือนเอาไว้อย่างหนึ่ง มันน่าเหลือเชื่อทีเดียวล่ะถึงขนาดที่ว่าเรื่องฝูงกองก๋อยและผู้นำปริศนาของมันที่โยมว่าชิดสายไปเลย ขอกระจ่างกว่านี้อีกสักนิดไม่ได้หรือครับหลวงตา หมอหม่องอ้อนวอนหลวงตามีเห็นเช่นนั้นก็มีอันถอนใจโคลงศีรษะบอกอย่างเสียไม่ได้ โยมชุ่มนะเขาเป็นครึ่งคนครึ่งปีศาจเดิมทีก็เป็นคนธรรมดาธรรมดานี่ละ แต่ไอ้คนธรรมดาคนธรรมดาที่ว่าเนี่ย ถูกเสือขบตายอยู่กลางป่าต่อหน้าพ่อตั้งแต่เจ้าตัวอายุได้สิบห้าโน่นแล้วฮะ ก็บอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อรายละเอียดถ้าอยากรู้ไปถามเอากับเจ้าตัวดังว่านั่นละ พูดไปก็ไม่ดีแก่ใคร ยิ่งแก่ฉันที่เป็นสมณเพศด้วยแล้วเพียงแค่ขอให้โยมชุ่มเขาจัดการนี่ก็ถือว่าบาปมหันต์ไม่รู้เท่าไร ถึงอีกฝ่ายจะสร้างความเดือดร้อนก็เถอะ บอกเพียงเท่านั้น หลวงตามีก็เดินจากไปทิ้งให้หมอหม่องนั่งงงปานถูกทุบกลางกระหม่อมด้วยท่อนไม้ พรานชุ่มตายไปแล้วถูกเสือขบตายตั้งแต่อายุสิบห้า พรานชุ่มเวลานี้เป็นครึ่งคนครึ่งปีศาจเรื่องบ้าบอพวกนี้มันอะไรกันหนอ มีเพียงทางเดียวเท่านั้นที่จะรู้ความจริงได้คือต้องถามตรงๆกับเจ้าตัว หมอหม่องไม่รอช้าสาวเท้าก้าวฉับๆตามพรานชุ่มที่เห็นหลังไวๆออกจากวัดไป ระหว่างทางเขาเห็นชาวบ้านหลายคนแสดงอาการเคารพพรานชุ่ม ปานว่าพรานผู้นั้นเป็นเทวดาไม่ก็เจ้าคนนายคน ที่น่าตะลึงคือในบรรดาหลายคนที่ว่าอายุอานามน่าจะรุ่นพ่อรุ่นตาของพรานชุ่มได้แล้วกระมัง แต่ก็ใช่จะเป็นเช่นนั้นทุกคนไปมีบ้างประปรายที่เอ่ยทักทายเฉกเช่นคนกันเองและพรานชุ่มก็หาได้โกรธเคืองหรือแสดงอาการหยิ่งยโสแต่อย่างใดยิ้มให้ทักกลับตามประสาคนบ้านเดียวกัน ด้วยเหตุที่ว่านั้นยิ่งทำให้หมอหม่องสับสนหนักเผลอร้องเรียกพรานชุ่มเสียงดังลั่นจนทุกคนในบริเวณนั้นหันมอง พอเจ้าตัวเหลียวกลับมาเส้นเสียงดันตีบตันพูดอะไรไม่ออกยืนนิ่งเป็นเสาหินแสดงความเคอะเขินอยู่แบบนั้นกระทั่ง มีอะไรก็มาคุยกันที่บ้านฉันเถอะพ่อหมอ ดูถ้าอยากจะรู้หลายเรื่องทีเดียว ว่าแต่หลวงพ่อท่านเตือนเอาไว้แล้วหรือเปล่าล่ะ ว่าเรื่องมันพิลึกกึกกือเกินกว่าจะทำให้เชื่อได้ลง จ้ะท่านบอกแล้ว หมอมองตอบขณะสาวเท้าเข้าหาพรานตรงหน้าฉับๆแต่ฉันอยากฟังจากปากพรานเอง ว่าเรื่องที่หลวงตาท่านเล่านะจริงไหม ตัวพรานชีวิตพรานชีวิตคนคนหนึ่งจะพบเจอเรื่องมหัศจรรย์ได้ถึงขนาดนั้นเชียวหรือ <laughs> ก็อย่างที่บอกนั่นแหละมาเถอะมีอะไรไปคุยกันที่บ้านฉันดีกว่า ว่าแล้วพรานชุ่มก็เดินนำไปยังเรือนพักของตนทันที ซึ่งเรือนพักที่ว่าก็ไม่ได้ไกลเท่าใดนักเดินเพียงไม่กี่นาทีก็ถึง และทันทีที่เข้าไปในเขตขามความเย็นเยือกปานอยู่กลางป่ากลางเขาก็พุ่งโจมตีหมอหนุ่มชาวพม่าจนขนลุกไปทั่วสารพางกาย โปรดติดตามตอนต่อไป